หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปลากัดตามธรรมชาติไปแล้วนะครับ บทเรียนที่เราจะเรียนรู้ต่อไปก็คือเราใช้ประโยชน์จากปลากัดธรรมชาติมาเป็นปลากัดเพื่อสันทนาการได้อย่างไรบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วปลากัดที่เลี้ยงเพื่อสันทนาการของประเทศไทยเนี่ยเราก็จะพัฒนาสายพันธุ์มาจากปลากัดตามธรรมชาติ หลักๆแล้วก็จะเป็นสายพันธุ์ปลากัดป่าภาคกลางนะครับ ซึ่ง มันก็อาจจะผสมผสานไปกับปลากัดสายพันธุ์อื่นๆ เนื่องจากปลากัดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีความใกล้ชิดสามารถผสมพันธุ์ เป็นปลากัดลูกผสมได้นะครับ ปลากัดกลุ่มแรกที่จะพูดถึงก็คือปลากัดที่เป็นปลากัด เพื่อการแข่งขันหรือว่าปลากัดเพื่อการต่อสู้นะครับ เอ่อ เราจะมีคำหนึ่งที่เรียกปลากัดพวกนี้ว่าปลากัดหม้อ เพราะอะไรก็เพราะว่าเดิมทีเราเอาปลาจากธรรมชาติเนี่ยมาเลี้ยงในหม้อดิน ปลากัดหม้อเนี่ยมันมีความประสงค์ที่จะพัฒนาสายพันธุ์เพื่อการกัดแข่งขัน ฉะนั้นลักษณะพิเศษของปลากัดหม้อก็คือเอ่อมีลักษณะที่ ตัวค่อนข้างใหญ่แข็งแรงนะครับ มี ปากที่ใหญ่นะครับ สามารถที่จะกัดได้ดีนะครับ ตัวปลากัดหม้อเนี่ยจะมีลักษณะสีเข้มออกดำนะครับ ปลากัด ตัวต่อไปที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือปลากัดสังกะสีนะครับ ปลากัดสังกะสีหรือว่าปลากัดตะกั่ว นะครับ ซึ่งคำว่าปลากัดสังกะสีเนี่ยก็เป็นลักษณะของลูกผสมระหว่างปลากัดที่พัฒนาก็คือปลากัดหม้อนะครับ มาผสมพันธุ์กับปลากัด ทุ่งเพื่อที่จะให้ดูลักษณะคล้ายกับปลากัดทุ่ง นะครับ เมื่อเรา นำปลากัดป่ามาพัฒนาเป็นปลากัดหม้อแล้ว หลังจากนั้นมีการเพาะเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายนะครับ ต่อมามีการ คัดเลือกสายพันธุ์เพื่อจะมาเลี้ยงในลักษณะของปลาสวยงามนะครับ ลักษณะที่ อาจเกิดขึ้นในลักษณะของการเพาะพันธุ์นี้ก็คือลักษณะที่มีครีบยาวสวยงามนะครับ สีสันก็อาจจะเป็นสี เดี่ยวมากขึ้น อาจจะมีสีเขียว สีแดง สีฟ้านะครับ ซึ่งปลากัด ในกลุ่มแรกๆที่มันเกิดมาในลักษณะสวยงามเนี่ยจะเป็น ปลากัดที่เราเรียกว่าปลากัดจีนนะครับ ซึ่งปลากัดจีนเนี่ยทำไมเรียกปลากัดจีนก็เพราะว่าลักษณะของครีบมัน ลุ่มล่ามมียาความยาวนะครับคล้ายกับเครื่องแต่งกายพวกงิ้วนะครับฉะนั้นเราก็เรียกปลากัดพวกนี้ว่าเป็นปลากัดจีนการพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์สวยงามเนี่ยเป็นปลากัดสายพันธุ์อื่นๆตามตามความประสงค์ของผู้เพาะพันธุ์นะครับซึ่ง ถ้าเราพัฒนาจากปลากัดจีนให้มีลักษณะหางเป็นสามเหลี่ยมเราก็ สามารถที่จะ ได้พันธุ์ในกลุ่มปลากัดเดลต้าขึ้นมานะครับหรือว่าเราพัฒนาสายพันธุ์ที่มีครีบ หูค่อนข้างที่จะใหญ่นะมีลักษณะคล้ายกับ ตัวการ์ตูนดัมโบ้ที่เป็นช้างมีหูขนาดใหญ่เราก็เรียกว่าปลากัดดัมโบ้ในการพัฒนา ลักษณะของหางเป็นลักษณะที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะครับคล้ายพระจันทร์ เดือนแรมนะครับก็คือมีครึ่งดวงเราก็อาจจะพัฒนาออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าสายพันธุ์ฮาล์ฟมูน นะครับหรือครึ่งวงพระจันทร์นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ในลักษณะของเกล็ดสีสันตามลำตัวนะครับโดยที่เราอาจจะพัฒนา สายพันธุ์ที่ครีบสั้นนะครับมีลักษณะลำตัวสีสันคล้ายกับแฟนซีคาร์ฟนะครับเราก็อาจจะเรียกสายพันธุ์ปลากัดพวกนี้ว่าปลากัดโค้ย ทีนี้ในส่วนของการพัฒนาถ้าเราจะให้มีลักษณะ สีสันของเกล็ดมีสีสะท้อนแสงเราก็อาจจะ มีการใช้คำว่ากาแล็กซี่เข้าไปเหมือนลักษณะของการสะท้อนแสงของดวงดาวในลักษณะของทางช้างเผือกนะฮะหรือกาแล็กซี่เราก็สามารถที่จะใช้ชื่อทางการค้าว่าปลากัดกาแล็กซี่หรือว่าถ้าเราเอาปลากัดโค้ยมาพัฒนาเราก็สามารถที่จะเรียกมันว่าปลากัด โค้ยกาแล็กซี่ก็หมายถึงว่ามีสีสันคล้ายปลาคาร์ฟมีลักษณะสะท้อนแสงเกล็ดสะท้อนแสงนะครับกลุ่มปลากัดที่เป็นปลากัดหางสั้นเราอาจจะพัฒนาสายพันธุ์ในลักษณะของสีพื้น เป็นสีเคลือบสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของ ครีบเป็นสีอื่นๆแล้วก็อาจจะเรียกสายพันธุ์นี้ว่าสายพันธุ์ดากอนนะครับซึ่งถ้า ครีบเป็นสีแดงเราก็จะเรียก Red Dragon นะครับหรือครีบสีดำเราอาจจะเรียกว่า Black Dragon นะครับ นอกจากนี้ เราสามารถที่จะ เพาะพันธุ์ปลากัดหางสั้นหรือหางยาวให้มีสีสันหลากหลายหรือมีสีสันใกล้เคียงกับ ธงชาตินะครับเราอาจจะเรียกว่าปลากัดลายธงชาติหรือว่าปลากัดไตรรงค์นะครับบทเรียนที่เราเรียนรู้ผ่านมาก็คือเรื่องของการ พัฒนาสายพันธุ์ปลากัดให้เป็นปลากัดในกลุ่มสวยงามและก็ปลากัดในกลุ่มแข่งขันนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้เพาะพันธุ์ว่าต้องการไปในทิศทางใดซึ่งสามารถจะเพาะพันธุ์ได้ในหลากหลายลักษณะนะครับตามความต้องการซึ่ง การทำความเข้าใจการเรียกชื่อหรือชื่อทางการค้าของปลากัดก็จะทำให้เราสามารถที่จะบ่งบอกหรือว่าสามารถที่จะเข้าใจว่ามันมาจากแหล่ง กำเนิดอย่างไรและก็สามารถที่จะเห็นภาพว่าปลากัดที่เราจะขายในอนาคต นะครับว่ามีมีชื่อทางการค้าว่าอะไรแล้วก็สามารถที่จะขายให้ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้า